ผมพัฒนาตัวเองจนมีแฟนใหม่แต่แฟนเก่าก็มาตามกดหัวใจให้ทุก story ทุกโพสต์ก็คือ ครูติจะบอกว่าเราพัฒนาตัวเองจนถึงจุดหนึ่งแล้วที่เรามีคุณภาพมากพอเกินเส้นหนึ่งที่ผู้หญิงจะวิ่งเข้าหาเราต้องการเราแล้วคือเราเกินกว่าค่าเฉลี่ยระดับล่างต้องพูดอย่างนี้คือ และเมื่อมีแฟนใหม่มายืนยันอีกแฟนใหม่ให้เดานะก็สวยพอๆกับแฟนเก่าใช่ไหมมันถึงได้กระตุ้นได้ขนาดนี้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเฮ้ย ผู้ชายคนนี้เจ๋งขึ้นแล้วคุณภาพดีขึ้นแล้วมันเหมือนอารมณ์ว่าของชิ้นหนึ่งตั้งอยู่ไม่มีใครซื้อแต่พอมีคนนึงซื้อปุ๊บทุกคนจะแย่งกันซื้อมันคืออารมณ์ประมาณนี้ เรามีคุณค่ามากพอเราพัฒนาตัวเองมามากพอให้เขากดหัวใจต่อไปไม่ได้หมายความว่าให้ตัดทิ้งนะ เก็บผู้หญิงคนนี้ที่เขากำลังมากดหัวใจมาไล่ตามเราพูดตรงๆว่าจุดประสงค์เนี่ยบางทีอาจจะเล่นเกมเพื่อกระตุ้นเราแต่โดยรวมแล้วผู้หญิงเล่นเกมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องสนใจช่างหัวแม่งมันทำตามที่ครูติบอกคือ ก็เก็บเธอลงสต็อกในฐานะที่แบบเป็นแฟนเก่าที่อยากได้ฉันเพื่อมาคานอำนาจกับแฟนใหม่ของเราว่าแบบเดี๋ยวดูนะคือถ้ามีผู้หญิงแฟนเก่าที่แบบสวยพอๆกันมาต้องการเรา มันจะคานอำนาจกันแบบนี้นะเดินเกมให้ดีนะอย่าหลงเข้าไปอยู่ในเกมผู้หญิงนะคือ คนใหม่อ่ะเขาดีเขาศิโรราบเขาน่ารักกับเราเนี่ยให้โอเคเป็นในความสัมพันธ์เราเดินไปอย่างราบรื่นตามปกติเลยนะ แต่เขารู้ว่ามีแฟนเก่าที่อยากจะได้เราคืนอยู่ผู้หญิงคนนี้จะพัฒนาตัวเองแล้วเรียกว่าลงทุนกับเราเสมอเอาพัฒนาหรือไม่พัฒนาอีกเรื่องถ้าไม่พัฒนาเราค่อยทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าพัฒนาขึ้นและลงทุนกับเราอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าถ้าฉันไม่ทำดีไอ้ผู้หญิงคนเก่าจะมีโอกาสแทรกเข้ามาเก็ตตรงนี้ปะและผู้หญิงคนเก่าของเราที่เป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปทิ้งเราไปส่วนใหญ่ก็คือทิ้งอ่ะนึกออกไหม ต้องการกลับมาเขาจะพยายามลงทุนกดหัวใจพยายามแสดงตัวตนพยายามจะพูดถึงเรื่องเก่าหรืออาจจะมีการแบบพยายามลงทุนอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่วันหนึ่งถ้าไอ้แฟนใหม่มันพลาดนะฉันจะได้เสียบได้นึกออกปะคือผู้หญิงสองคนแข่งกันลงทุนในความสัมพันธ์มาคานอำนาจกันเองแบบนี้เราจะอยู่แบบเรียกว่าครามที่สุดนิ่งที่สุดและอยู่ในขั้น advance ที่สุดคือให้ผู้หญิงสองคนแข่งกันจริงๆถ้าคาสโนว่าตัวจริงแม่งผู้หญิง 4-5 คนลุมกันแข่งนึกออกไหมอารมณ์ประมาณนี้ ก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆถ้าเรามาในเส้นทางนี้จงพัฒนาตัวเองต่อไปไม่ว่าจะหล่อขึ้นรายได้มากขึ้นความเข้มแข็งมากขึ้นความรู้มากขึ้นวิชาชีพที่เข้มแข็งมากขึ้น รวมถึงวินัยทางการเงินที่สูงมากขึ้นเราพัฒนาในทุกๆด้านเมื่อเรานำผู้หญิงได้ทุกอย่างในโลกนี้มันจะง่ายขึ้นเพราะผู้หญิงมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ชายแล้วจริงๆเรื่องของผู้ชายก็ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้หญิงเช่นกันคือถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องความรักและชีวิตคู่ความสัมพันธ์ได้ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นสำหรับเราและอีกอย่างหนึ่งในช่องครูติก็คือสอนแบบชนิดที่ว่าไม่สนศีลธรรมธรรมชาติไม่สนศีลธรรมอยู่แล้วสไตล์นี้ เมื่อเราเป็นแบบนั้น แล้วเราไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นเราจะไม่ถูกโกงในธุรกิจเราจะไม่ถูกคนอื่นหลอกพูดตรงๆเราจะไม่ถูกใครหลอกอีกเลยแม้แต่แบบ Call center เข้ามาครูติก็มีวิธีการทำให้ call center เหมือน love bomb ใส่เราแบบผู้หญิงสวยๆโปรไฟล์ดีๆมันพยายามหลอกให้เราลงทุนเนี่ย มึงสยบแทบตีนเลยนึกออกปะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วเก็บผู้หญิงทั้งสองคนคือจริงๆมันไม่ใช่เกณฑ์เก็บเขาอยู่ในสต็อกของเราอยู่แล้วทั้งสองคนและตัวเราเองก็เป็นสต็อกของผู้หญิงทั้งสองคนนี้เช่นกันว่าแบบทำไม่ดีเดี๋ยวแม่งมีผู้ชายคนอื่นหรือถ้าอ่อนแอพัฒนาตัวเองไม่พอมีผู้ชายคนอื่นเราเลวได้แต่อ่อนแอไม่ได้จำไว้นะผู้ชายส่วนผู้หญิงคนเก่าก็คือเขาก็เก็บเราสต็อกแบบประมาณว่าเขาก็คุยกับผู้ชายคนอื่นด้วยถ้าเขาหาไม่ได้จริงๆเขาก็มากดหัวใจอยู่แต่เขาหาได้เขาหายไปเก็บตรงนี้ต่างคนต่างเป็นตัวสำรองและเป็นสต็อกของกันและกันไม่มีใครเก็บสต็อกเพียงฝ่ายเดียวเพียงแต่ว่าถ้าเป็นลูกศิษย์ครูตีจะรู้ว่ามันคือสต็อกและทำซ้ำได้แต่คนอื่นที่ไม่รู้เขาจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วเขาทำซ้ำไม่ได้ซึ่ง จำข้อนี้นะ ความรู้คืออำนาจเรารู้ก่อนเรากินก่อนเราครอบครองก่อนเราควบคุมก่อนเราได้ประโยชน์ก่อนสวัสดีครับ